ลูกค้าใน ไอ จี เขาบอกว่าร้านพี่ตีสกปรกอะครับ
ใช่ค่ะ อร่อยหกสกปรกสิบ
คือ
ร้านเราคอนเซ็ปต์
อันนี้คือเราเรายอมรับใช่ไหมว่าร้านเราสกปรก
ก็อยากรู้ก็มาลองดูค่ะ
แล้วแล้วไส้กรอกพวกไส้อะไรพวกนี้ของเราต้นทุนต่ำจริงไหมครับสามถุงร้อยตามตลาดนัดอย่างนี้ไหมครับ
อุ้ยบูลลี่ปะเนี่ย
ก็
ไส้กรอกกิโลละร้อย
เห็นเห็นลูกค้าใน Facebook เขาเม้นต์มาพี่
แสดงว่าเขาไม่เคยมาทานค่ะ คนที่มาทานเขาไม่พูดหรอก
พี่พี่ไม่ได้ไปแอบไปซื้อมาใช่ไหม
คนที่พูดคือคนไม่เคย ไม่ได้แอบ
ลูกค้าบอกว่าร้านพี่ตีสั่งแล้วรอนานจริงไหมครับ
ถ้าไม่อยากรอนานก็ไม่ต้องกินค่ะ ของมันก็ต้องใช้เวลาปะ ไม่ได้แบบว่ามาถึงสั่งปุ๊บดีดนิ้วปั๊บมึงยื่นให้ มันไม่ใช่ไง มันก็ต้องรอปะวะ เรื่องปกตินะ
เอฟที่พี่ทำอยู่ตอนเนี้ยคือมันมันเยอะไปแล้วก็มันแพงแพงไปด้วย พี่ลด
ธรรมดาก็มีมึงไม่สั่งกินล่ะ มึงจะกินอะไรไส้ทะลัก พอมึงสั่งไส้ทะลักมันก็เยอะไง มึงก็กินธรรมดาสิ แป้งสิบห้าบาทแล้วราคาก็บวกตามไส้
ลด ลดลงหน่อยได้ไหมเขาบอกลดราคาด้วยอย่างเงี้ย
ก็มึงสั่งธรรมดาไม่เป็นเหรอคะ ธรรมดามันสั่งยากตรงไหนอะ ร้านเราไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีไส้ทะลักอย่างเดียว ธรรมดาก็มี เริ่มต้นแค่สิบห้าบาทแล้วราคาบวกตามไส้ไส้ห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะคะ โอเค
มีคนเม้นต์บอกว่าลูกค้าคือพระเจ้าจริงไหมครับ
พระเจ้าเคยโดนกูด่าไหมคะ เออ แค่นั้น อ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไป
พี่ตีครับถ้าเกิดว่ามาร้านพี่ตีแล้วไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย ให้ร้านเลือกให้ได้ไหมครับ
นี่อันนี้ต้องดึงไมค์เลย ที่ร้านจะไม่เลือกให้นะคะ เพราะเลือกให้ มึงไม่กินค่ะ กูเหนื่อยมาก เลือกให้ทีไรมึงไม่เคยเอาเลย อันนี้ไหมคะ ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ มึงเลือกเองสิคะ มันก็มีให้มึงเขียนทำไมมึงไม่เขียน โอเค เออ แค่นั้นถามอะไรคำถามอะไรต่อ
หมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าเราใส่ไส้อะไรไปบ้าง <laughs>
ก็เลยอธิบายเลย นี่ไงเราก็ใส่อะไรไป
อันนี้เราใส่ไข่ไก่ไปแล้วนะคะ เบคอน
ซอสพิซซ่า
บอกไปแล้ว
เออ อ่ะ
ไข่ไก่ เบคอน ไส้กรอก หมูสับ แล้วก็ราดซอสลงไปแล้วนะคะ
เหลือ เหลืออีกกี่ไส้
เหลืออีกหนึ่งไส้นั่นก็คือไข่กุ้ง
พี่ปิมครับไส้ไส้มันเยอะอย่างเงี้ยแล้วแล้วข้างบนมันจะสุกไหมพี่ไส้เยอะๆอย่างเงี้ย
ทุกอย่างผ่านการสุกมาแล้วนะคะ ทุกอย่างลวกมาหมดแล้ว คงไม่ทำเอาหมูดิบมาให้กินหรอกค่ะ ใส่ลงไป
เออ
ผัดให้กินแล้วเนาะ
เออ
ผัดให้สุกแล้วค่ะ ดูนะคะ
นี่นี่
ผัดให้สุกแล้ว
หลักฐาน
อันนี้คือสุกแล้วนะคะ
กินโชว์ได้ไหม
คือคงไม่เอาหมูดิบมาให้หรอกนะคะ มันสุกไม่ทันนะคะ เราต้องผัดผ่านการความร้อนมาแล้วนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าผมดูในคลิปแล้วมันเร็วเกินนะพี่นาทีนึงก็เอาขึ้นแล้วอะครับ
ใช่
นี่ต้องกู มึง เป็นคำถาม ที่กูประสาทมาก งงมาก ในคลิปเขาก็ต้องตัดเพื่อให้มันเร็ว แต่ความเป็นจริงคุณต้องรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ มันถึงจะสุกแล้วพับ แล้วก็ให้คุณเสิร์ฟคุณได้ ไม่ใช่ว่าแบบหนึ่งนาทีแล้วสุก มันไม่มี